วันหยุดจากการทำงานสิถอดชุดราชการหันหน้า ลงทงให้คนบ่รอดอกเด้อแม่นวลอนงสิพาน้องลงทง ลุยงานเกษตรน้ำกัน
สวัสดีตอนเช้าก่อนไปทำงานนะครับ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันอังคารที่ 12 ตุลาคม 2564 ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับเกษตรวันหยุดภานุ ภารกิจวันนี้ก็จะพามาแพ็คไข่หอยส่งให้กับเพื่อนๆสมาชิกมือใหม่นะครับ ที่สนใจในการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ เกษตรวันหยุดภานุแนะนำให้เริ่มต้นจากไข่ก่อนนะครับสำหรับไข่เราก็จะ ชั่งน้ำหนักให้1ขีดนะครับ1ขีด ก็ขายเป็นขีดนะครับ ไข่1ขีดก็ประมาณ 25-30 พวงนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพวงเล็กพวงใหญ่นะครับ เราก็มาดูวิธีการแพ็คไข่หอยแบบง่ายๆนะครับ ที่จัดส่งให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับ เราก็จะใช้กระดาษทิชชู่นะครับ ในการแพ็คไข่นะครับ ก็วาง ไข่ลงแล้วก็หมุนนะครับ หมุนเพื่อป้องกันไม่ให้ไข่แตกนะครับ แล้วก็ถ้าไข่แตกมันก็จะอยู่ในกระดาษนะครับ แล้วก็จะพับ วันนี้ทำมือเดียวครับ ก็จะเรียงไว้ในกล่องนะครับ กล่องแล้วก็จะใช้ กันกระแทกไว้นะครับ ไข่ขีดนึงก็น่าจะได้ประมาณ 20-30 พวงนะครับ ขึ้นอยู่กับพวงเล็กพวงใหญ่แล้วก็จะแพ็คแบบนี้นะครับ เรียงลงในกล่องให้เต็มนะครับ ครับพอเราเรียงได้เต็ม1ชั้นแล้วนะครับ เราก็จะ จับดูนะครับว่าไม่ให้ไข่ขยับได้นะครับ ก็วาง กันกระแทก อีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็วางเรียงต่อไปชั้นที่2นะครับ จัดให้ดีๆนะครับ เลือกไข่เล็กไข่ใหญ่สลับกันไปนะครับ ให้พื้นที่ ขยับได้น้อยที่สุดนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ไข่แตกนะครับ ครับเรียงเต็มชั้นที่2แล้วนะก็จะวางชั้นที่3ต่อนะครับ ก็ได้ประมาณไม่เกิน3ชั้นนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการแพ็คไข่เรานะครับ วาง ทับอีกชั้นสุดท้ายนะครับ ก็เราจะปิดฝานะครับ อย่ากดให้แน่นนะครับ กดให้แค่ ไม่ให้ ตัวกันกระแทกขยับนะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ ปิดฝาก็ถือว่าเป็นการเสร็จนะครับ ในการแพ็คไข่หอยแบบง่ายๆของเกษตรวันหยุดภานุนะครับ ล็อกฝา เสร็จแล้วนะครับ พร้อมที่จะส่งแล้วนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการ แพ็คไข่หอย1ขีดของเรานะครับเขย่าเห็นไหมครับ ไม่มีแตกนะครับ ขยับนะครับเราก็จะบรรจุกล่องนะครับ บรรจุกล่องส่งให้ลูกค้านะครับ เพื่อนๆสมาชิกก็ มั่นใจได้นะครับ ในการแพ็คไข่ของเกษตรวันหยุดภานุนะครับ คุณภาพในการแพ็คเรา ไม่แตกแน่นอนนะครับ ก็ จองคิวมาก็อดใจรอนิดนึงนะครับ ก็ทยอยจัดส่งให้ทุกๆท่านนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาลงในกระลังนะครับ ในกล่องนะครับ ลงในกล่องแล้วก็จะมีกันกระแทกอีกรอบด้านนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้กล่องเราขยับได้นะครับ แล้วก็ปิดฝา ซีลเทปกาวให้เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเสร็จขั้นตอนนะครับ ก็เสร็จขั้นตอนในการแพ็คไข่หอยส่งแบบง่ายๆนะครับ ผมเกษตรวันหยุดภานุนะครับ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนเตรียมตัวไปทำงานก่อนนะครับ ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจกันเช่นเคยนะครับ ขอบคุณครับ